ใช่ครับผมนาย Techhangout ครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ประเทศจีนนะครับที่ปักกิ่ง และเป็นครั้งแรกนะครับที่เราจะได้เห็น Xiaomi วาย ยู เซเว่น ครับเป็นรถยนต์ SUV ไฟฟ้าคันแรกของทางค่าย Xiaomi ครับและผมได้มาเห็นตัวจริงที่ Xiaomi Campus นะครับเพิ่งเปิดให้คนเข้ามาเป็นครั้งแรกเลยครับปกติเนี่ยคนทั่วไปจะเดินเข้ามาไม่ได้ครับต้องเป็นพนักงานหรือว่าคนที่ได้รับเชิญเท่านั้นนะครับที่นี่มีโชว์ของเยอะทุกอย่างครบทุกอย่างของทาง Xiaomi แต่ผมจะพามาดูคันนี้เลยครับ Xiaomi วาย ยู เซเว่น ที่จะเปิดตัวอีก สอง วันข้างหน้านี้ เดี๋ยวผมพามาดูกันก่อนว่าราคาเนี่ยยังไม่รู้สเปค มีบอพอมีบอกบ้างครับ แต่ราคาทางการเนี่ยยังไม่ได้แจ้งมา เดี๋ยวรอเปิดทางการวันที่ ยี่สิบหก ครับ วันนี้ขอพามาดูรอบคันคร่าวๆกันก่อน และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ตัว campus ของเขานะครับ จะเห็นว่าตัว วาย ยู เซเว่น นี้สีเขียว Emerald Green นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวรถเนี่ยเป็นทรง SUV นะครับ จากที่แต่ก่อนเนี่ย Xiaomi จะเป็นตัว เอส ยู เซเว่น ก่อนที่เป็นทรงซีดานครับ นี่คันสีเหลืองอันนี้ คือตัว Ultra ที่ทำสนามเนอร์เบิร์กริงนะครับที่ไวที่สุดในบรรดารถยนต์ไฟฟ้า Production Car ตอนนี้เราก็มาอยู่กับตัว วาย ยู เซเว่น ครับ นี้เห็นเป็นครั้งแรกนะ ผมไม่เคยเห็นคันนี้มาก่อน ตอนที่มอเตอร์โชว์ที่จีนเนี่ยก็ยังไม่มา อันนี้คือโชว์ตัวครั้งแรกเลยนะครับ ก่อนจะเปิดตัววันที่ ยี่สิบหก ซึ่งวันนี้ ยี่สิบสี่ ที่ผมถ่ายคลิปนะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้ราคา แต่คาดว่าจะล้านต้นๆ นี่สัดส่วนภาพรวมของตัวรถนะครับ วาย ยู เซเว่น มีกลิ่นอายของ Ferrari อยู่บ้างนะครับ ที่คนเขาชอบแซวกันนะครับ คล้ายๆกับ Purosangue นะ แต่คันจริงเนี่ยจะค่อนข้างเล็กกว่าที่คิด เน้นทรงแบบเตี้ยๆนิดนึง แล้วก็ด้านหน้า เอกลักษณ์ของ Xiaomi นะครับ ก็จะเป็นไฟแบบนี้ แล้วก็ดึงมาจากตัวรุ่นซีดาน เอส ยู เซเว่น เลย แต่ก็มีการเปลี่ยน detail เยอะเหมือนกันครับ ไฟหน้าเนี่ย จะเห็นว่าไฟหน้าอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ช่องข้างบนเนี่ยคือช่องที่เป็นดักลมรีดอากาศขึ้นไปตรงซุ้มล้อครับ แต่ถ้าเป็นตัวซีดานไฟจะเป็นเต็มรูปแบบ ส่วนช่องต่างๆ ภาพรวมคือช่องจริงทั้งหมด ด้านล่างเซ็นเซอร์กล้องรอบคัน แล้วก็ใต้ท้องสูงพอสมควรครับด้วยความที่เป็น SUV แล้วก็มีช่อง Active Aero รวมถึง frunk ด้านหน้าเนี่ยขนาดใหญ่เบิ้มเลยนะ แต่วันนี้เขายังไม่ให้เปิดครับ ก็รอติดตามกันอีกทีหนึ่ง แต่เส้นสายภาพรวมเนี่ยอืมก็มีกลิ่นอายมาเยอะเหมือนกันครับ ตัวล้อนะครับ คันนี้ให้มาขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วให้ยาง Michelin Primacy S นะครับ แต่ตัวนี้ก็ให้เบรก Brembo มานะครับ ล้อ two-tone นะครับ ช่วงล่างถ่วงลมปรับสูงต่ำได้ แล้วก็มีกล้องด้านข้าง มีกล้องรอบคัน มี LiDAR ด้านบน กระจกแบบ frameless รวมถึงกระจกมองข้างก็ frameless และก็ช่องดักลมข้างๆ รีดอากาศคือของจริงทั้งหมดครับ แล้วก็มีเว้าตรงขอบประตูเล็กน้อย ก็จะเห็นว่าหลังคาเป็น glass roof ขนาดใหญ่นะ ท้ายลาดๆนิดนึง แล้วก็มีตัวเอวทรวดทรงของตัวรถเนี่ย เออ ดูมีมิติเหมือนกันนะครับ นี่ ส่วนไฟท้ายสปอยเลอร์ด้านหลังมี สอง จุดนะครับผม แล้วก็มีกล้องด้านหลังด้วย สปอยเลอร์ก็จะเป็นแบบแบ่งซ้ายขวานะครับ รีดอากาศได้ มีducktail มาให้ อันนี้เป็น วาย ยู เซเว่น Max นะครับผม นี่มีกล้องรอบคัน แล้วก็มีที่เปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้ข้างๆตัวกล้องนะครับ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ย ไฟท้ายเอกลักษณ์ของทาง Xiaomi เลยนะครับ ผมก็ใส่เข้ามาให้ แล้วก็ตัวใต้ท้องรถนี่สูงประมาณนี้ ซึ่งจุดเด่นของ Xiaomi นะครับก็ใช้แบตเตอรี่ แปดร้อย โวลต์นะแล้วก็วิ่งไกลถึง แปดร้อยสามสิบ ซี แอล ที ซี ในเรื่องของสเปคการชาร์จไวบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ แล้วก็ตัวนี้ที่เราเห็นเนี่ย ก็จะเป็นตัวถัง SUV นะ แต่เป็น SUV ที่ไม่ได้สูงมากนัก เนี่ยมองดูภาพรวมเนี่ยครับ มันจะไม่ได้สูงใหญ่มากนะในความเป็นสปอร์ตมากกว่า แน่นอนครับว่าตัว วาย ยู เซเว่น ก็จะมีสเปค Standard มี Pro แล้วก็ Max ครับไอ้คันนี้สุดที่เราเห็นก็คือตัว Max นะ แต่ก็ให้ยางเป็นตัว Primacy Energy นะครับผมอาจจะไม่ได้ตัวสปอร์ตสุด แต่ก็ถือว่าโอเคนะ ในเรื่องของ Standard เนี่ยก็จะเป็นศูนย์ถึงร้อย ห้าจุดเก้า วิ แต่ถ้าตัว Pro ศูนย์ถึงร้อย สี่จุดสอง วิ แล้วก็ตัว Max ที่เราเห็นศูนย์ถึงร้อย แค่ สามจุดสองสาม วินาทีครับ บอกเลยว่าโคตรแรงนะครับ เป็นมอเตอร์คู่นะครับ ส่วนมอเตอร์เดี่ยวก็จะวิ่งได้ไกลถึง แปดร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร ซี แอล ที ซี แต่ถ้าคันที่เราเห็นเนี่ยวิ่งไกล เจ็ดร้อยสิบเก้า ซี แอล ที ซี ก็ถือว่าระยะไกลเอาเรื่อง เพราะว่าแบตเนี่ยใหญ่ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลวัตต์อาวครับ บอกเลยว่าสเปคตัวรถเนี่ยไม่ธรรมดานะ แล้วก็โครงสร้างภาพรวมเป็น Giga Pace นะครับผมทางด้านหน้าด้านท้ายใช้ชิ้นส่วนประกอบ ยี่สิบ ต่อ หนึ่ง นะ เออ ก็ถือว่าในเรื่องของการจัดการเนี่ยทำได้ดีครับ แล้วก็ภายในจริงๆ คันนี้เราเห็นนะ ภายในจะแตกต่างกับตัว เอส ยู เซเว่น แต่น่าเสียดายว่าเข้าไปไม่ได้ครับ จะมีเป็นกระจกที่สะท้อน Head Up Display แบบแนวยาวของเขา เขาเรียกกันว่า Xiaomi Vision นะครับ ก็ทำให้คล้ายๆกับหน้าจอเนี่ยไปแปะอยู่ตรงขอบล่างของกระจก แต่จริงๆมันคือการสะท้อนภาพขึ้นไปครับ ก็ถือว่าเออเป็นแนวคิดที่ใหม่นะ Xiaomi Hyper Vision ของเขาครับ ก็ถือว่ารออยากเห็นภายในกันอีกทีหนึ่งแต่เดี๋ยวผมพาดูคร่าวๆประมาณนี้ก่อน แล้วก็ตัวรถภาพรวมขนาดเนี่ยมันจะยาวประมาณ สี่จุดเก้า เมตร กว้าง หนึ่งจุดเก้า และสูง หนึ่งจุดหก เมตรนะครับ sizing ตัวรถก็ถือว่ากลางๆ ไม่ได้ใหญ่โตเทอะทะเกินไป แต่ความสูงเนี่ยถือว่าเตี้ยพอสมควร หนึ่งจุดหก เมตร ก็ถือว่าเป็นรถทรงแบบกึ่งๆ ที่จะเกือบจะเป็นพวก wagon และด้วยความสัดส่วนตัวรถความสูงของมัน เออ ก็ถือว่าอาจจะข้อดีของช่วงล่างลมครับสามารถปรับสูงต่ำได้ แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยครับของ Xiaomi นะครับตัว วาย ยู เซเว่น Max ถ้าขยับมาดูตัว เอส ยู เซเว่น Ultra นะครับก็จะมีกลิ่นอายคล้ายๆกัน นี่คันสีเหลืองเนี่ยจะเป็นตัว เอส ยู เซเว่น Ultra นะครับก็จะมีความบีบลงมานิดหน่อย แต่เส้นสายเนี้ยก็จะคล้ายๆกันครับ แต่ตัว Ultra ก็จะมีการตกแต่งเยอะกว่าเดิมทั้งสปอยเลอร์หลังคาร์บอนนะครับผมชุดข้างล่างเนี้ยเปิดปิด Active ได้นะครับ การรีดอากาศด้านท้ายตัวรถก็ถือว่าจัดเต็มมาก ซึ่งตัว เอส ยู เซเว่น Ultra ก็ถือว่าเป็นรถที่แรงที่สุดของทาง Xiaomi ครับ บอกเลยว่าทำสนามเนอร์เบิร์กริงได้เวลาเร็วที่สุดนะครับ เร็วกว่า Porsche Taycan ซะอีกก็ถือว่า Xiaomi ไม่ธรรมดาครับในการทำรถออกมาคันหนึ่งในตัว เอส ยู เซเว่น Ultra นี่เบรกเป็น Akebono แล้วนะครับผมไม่ใช่ Brembo นะครับ ก็จะมีเขียน Ultra ยางเนี่ยเป็น Pirelli P Zero นะครับ ตกแต่งรอบคันกล้อง ชิ้นส่วนคาร์บอนข้างๆ มาเต็มหมดนะครับผมแล้วก็มี Raida เบาะก็เป็นทรง bucket seat สีเหลืองนะครับ แล้วก็พละกำลังเนี่ยไม่ธรรมดาครับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด แรงม้า แรงบิด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรครับศูนย์ถึงร้อยแค่ หนึ่ หนึ่งจุดเก้าแปด วิศูนย์ถึงร้อยต่ำกว่า สอง วิบ้ามากนะครับผมกับรถเป็นซีดานไฟฟ้าแบบนี้ แล้วก็เป็น production car ด้วย แบตเตอรี่ แปดร้อย โวลต์วิ่งไกล หกร้อยสามสิบ กิโลเมตร ซี แอล ที ซี ครับ ค่าตัวที่จีนเนี่ยประมาณ สองจุดสี่ ถึง สองจุดหก ล้านบาท การตกแต่งภาพรวมโลโก้มี่เป็นคาร์บอนด้วยนะครับผม แล้วก็ไฟหน้านะครับ เป็น Xiaomi Matrix นะครับผม นี่ก็ถือว่าจัดเต็มนะ คอนโซลภายในนะครับ สีเหลืองตัดคาร์บอนทั้งหมด แล้วก็ส่วนทรงตัวรถเนี่ยก็เนี่ยมีกลิ่นอายบางค่ายมาที่เขาชอบแซวๆกัน แต่ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ ผมมีการปรับแต่งบางส่วนไม่ให้มันคล้ายกันมาก แล้วก็เป็นทรงที่หลายๆคนน่าจะชอบกันนะครับ เพราะว่ากระแสตอบรับในจีนเนี่ยก็ถือว่าดีใช้ได้ แต่ผมว่าเนี่ยไฟท้ายมันแสงคมสวยงามเลยอ่ะ นี่แล้วก็ฝาชาร์จไฟฟ้าครับ แบตเตอรี่ แปดร้อย โวลต์ มือจับก็จะเป็นแบบสวิตช์ไฟฟ้านี้นะครับ เปิดมา นี่มีหน้าจอด้านหลังนะครับ ที่นั่งข้างหลังคาร์บอน หลังคาเป็นแบบทึบนะครับ เพราะว่าจะเน้นรีดน้ำหนักให้เบาที่สุด นี่ก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มครับ ดูภายในซะหน่อย ซึ่งภายในของตัว Ultra ก็จะมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ คาร์บอน จอทุกอย่างจะแตกต่างกับตัว SUV ด้วย นี่แล้วก็แตกต่างกับตัวปกติครับ ตรงนี้เป็นหนัง Alcantara คาร์บอนไฟเบอร์ เขาบอกที่ใช้คาร์บอนทั้งคันเนี่ยลดน้ำหนักไปได้เยอะมากๆ เมื่อเทียบกับรุ่นปกติครับ นี่แล้วก็ตัวเบาะตัว Ultra ก็เป็นหนังกลับ Alcantara ซะส่วนใหญ่เพื่อลดน้ำหนักของตัวรถด้วยครับ แล้วก็หลังคาเป็นคาร์บอนพร้อมกับ LiDAR ในด้านหน้าจัดเต็มนี่ไม่ธรรมดา รวมถึงเนี่ยคันนี้ก็จะมีตัวช่องเก็บของด้านหน้าขนาดใหญ่มาให้เหมือนกัน หลังจาก วาย ยู เซเว่น นะครับ เป็นทรง SUV นะ อันนี้ก็จะเป็นตัว เอส ยู เซเว่น Ultra ครับ นี่ก็จะเป็นทรงกึ่งๆ คล้ายๆกันนะ เนี่ยลองดูภาพรวมทั้งสองคัน นี่ครับ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูพวกอุปกรณ์สักเล็กน้อยของทาง Xiaomi ครับ ก็จะเป็นพวกบรรดามือถือนะ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างนะครับ ที่เขาชอบแซวกันว่าพระเจ้าสร้างโลกที่เหลือ Xiaomi สร้างก็ไม่เกินจริงนะ คือมีครบทุกอย่างของตัว line up การผลิต มันจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เครื่องกรองอากาศกระเป๋าหมวก โมเดลรถ พัดลม ทีวี ตู้เย็น มีทุกอย่างอะ่ะ กล้องวงจรปิดนะครับผม ตัวมือจับประตูบ้านนะครับออดลำโพง smart home ต่างๆ เนี่ยมีครบทุกอย่างเลยครับ จริงๆ ข้างบนก็จะมีห้องการจำลองว่าเออแต่ละห้องเนี่ยใช้อุปกรณ์ Xiaomi อะไรบ้าง แล้วก็ใช้อะไรยังไงในการที่จะ setting บ้านหลังหนึ่งรวมถึงตัว Giga Pace ของตัวรถยนต์ Xiaomi เอส ยู เซเว่น ด้วยนะครับ ว่าการโชว์โครงสร้างภายในคานกันชนหน้ากันชนหลังออกแบบพื้นที่อะไรยังไงบ้าง รวมถึงตัวแบตเตอรี่ของเขาก็ไม่ธรรมดา แล้วก็มีการโชว์ถอดมอเตอร์ด้วย แต่พอดีผมจะขึ้นไปแล้วเขาปิดไปแล้วไม่ทันนะครับผมก็จริงๆ ลงในเพจ Techhangout ไปแล้วก็ไปดูภาพกันได้ของตัวมอเตอร์ ตัวแบตเตอรี่ตัวโครงสร้างของตัวรถครับ วันนี้ก็ขอมาฝากไว้ประมาณนี้สำหรับตัว Xiaomi Campus และก็พาชม Xiaomi ว ยู เซเว่น Max ครับที่เป็น SUV ไฟฟ้าคันแรกของทางค่าย และก็เป็นรุ่นที่ สอง ต่อจาก เอส ยู เซเว่น ที่เป็นตัวซีดานครับ